ว่ากันว่าการยิงปืนที่พื้นสามารถเจาะพื้นจากที่นั่นเพื่อหลบหนี แต่ความเป็นจริงเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ทางทีมงานอยากตรวจสอบข่าวลือนี้ แผนของโตเรคือการออกแบบพื้นด้วยร่องกลมตรงกลาง เป้าหมายคือพื้นดินเบื้องล่าง แล้วยิงรอบกระสอบทราย ดูว่ากระสอบทรายตกหรือไม่ โตเรสร้างภาพสะท้อนอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สามารถชี้กระบอกปืนเข้าไปข้างในได้ ตรงกลางขุดคูน้ำวงกลม เนื่องจากการปรากฏตัวในหนังเป็นพื้นผิวของกระเบื้องปูพื้น เขาจึงวางไม้อัดลงบนพื้นผิว จากนั้นทีมวิจัยก็ไปที่สนามยิงปืน พวกเขาจะตั้งพื้นเป้าหมายด้านล่างก่อน แล้ววางแผ่นสะท้อนแสงที่ออกแบบไว้ที่ชั้นบนสุด จุดประสงค์หลักของการทดลองนี้คือเพื่อดูว่าการยิงสามารถออกจากหลุมได้หรือไม่ เพราะยิงรอบขามันอันตรายสุดๆ ดังนั้นโตเรจึงเปลี่ยนมาถ่ายวัตถุที่มีน้ำหนักประมาณ 180 กิโลกรัม ถ้ายิงได้ ของหนักจะตกลงมาที่พื้น ทุกอย่างพร้อมแล้ว ในภาพยนตร์ต้องยิงกระสุน 20 นัดเท่านั้น จึงจะหลบหนีได้อย่างราบรื่น โตเรต้องยิงกี่นัดถึงจะลงหลุม เริ่มยิงเป็นวงกลม โตเรยิงนิตยสารอย่างรวดเร็ว แล้วก็เติมกระสุนยิงต่อกว่า 40 กระสุน พื้นยังแข็ง แกรนตัดสินใจหยิบปืนลูกซองเพื่อช่วยโตเร เขาใช้ปืนลูกซองเพื่อโจมตีสถานที่ที่ดื้อรั้นที่สุด จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มผลัดกันยิง โตเรยิงกระสุนทั้งหมดหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง ทั้งหมด 360 ช็อต หลังจากการทำงานหนักของทั้งคู่ กระสอบทรายยังอยู่ แล้วโตเรก็พยายามเหยียบมัน หลังจากกระทืบหลายสิบครั้ง ในที่สุดเขาก็เจาะแผ่นไม้ได้สำเร็จ ดูเหมือนไม่สมจริงที่จะใช้กระสุนเพื่อยิงผ่านรู ได้ยินว่าคนขี้เมาขว้างไดนาไมต์ลงในทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง เขาถือระเบิดห่างออกไปหลายสิบเมตร แต่หมานึกว่าไดนาไมต์เป็นอาหารแล้วเอามาคืน เป็นผลให้ระเบิดทำลายรถใหม่ของชายขี้เมา แต่ไดนาไมต์ที่ลือกันว่ามีเพียง 20 วินาทีหมาจับไดนาไมต์ก่อนระเบิดได้จริงหรือ ทีมวิจัยจึงเลือกทะเลสาบน้ำแข็ง ความหนาของน้ำแข็งในที่นี้สูงถึง 45 เซนติเมตร และแข็งแรงพอที่จะยึดรถได้ ต่อไปอดัมและเจมี่ทดสอบไดนาไมต์ดูว่าสามารถขว้างไดนาไมต์ด้วยกำลังของมนุษย์ได้ไกลแค่ไหน จากนั้นพวกเขาคำนวณว่าระยะโยนเฉลี่ยคือ 38 เมตร ขั้นตอนต่อไปคือการที่พวกเขาพกหมาลาบราดอร์สีดำ แล้วสั่งให้ไปหยิบลูกฟุตบอลที่โยนทิ้งไกล แม้ว่าพื้นผิวทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งจะเย็นมากแล้วก็ลื่นได้ง่าย แต่สุนัขตัวนี้ทำภารกิจเสร็จสิ้น ภายในเวลาเพียง 16 วินาทีเห็นได้ชัดว่าระเบิดของไดนาไมต์ยังไม่ดับ ดังนั้นข่าวลือก็เกิดขึ้นได้ แต่อดัมอยากรู้ว่าไดนาไมต์สามารถระเบิดผ่านน้ำแข็งได้หรือไม่ และให้รถของชายขี้เมาจมลงสู่ก้นทะเลสาบจึงผลักรถไปที่ทะเลสาบแล้วผูกโซ่ไว้ใต้ท้องรถ เลี่ยงรถจมก้นทะเลสาบจากนั้นพวกเขาก็จุดชนวนระเบิดใต้ท้องรถ แต่พื้นผิวของน้ำแข็งเพิ่งแตกเป็นรูเล็กๆ เห็นได้ชัดว่าข่าวลือนี้ไร้สาระเกินไป แต่อดัมยังอยากให้ล้างรถ เลยขุดรูรอบๆ รถ แล้ววางระเบิด 20 ปอนด์ในแต่ละหลุม คราวนี้ไดนาไมต์ไม่ได้ชนกับน้ำแข็ง และรถก็จมลงสู่ก้นทะเลสาบตอนต่อไปจะพูดถึงการกระทำการยิงปืนขึ้นฟ้า กระสุนที่ตกลงมาจะยิงทะลุสมองมนุษย์หรือไม่ ขอบคุณที่รับชม
开枪时落下的子弹能
แล้วพบกันใหม่